หมอทวีศิลป์เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ อุปสมบทครั้งแรกในชีวิต ไปพุทธคยา สิบ วัน นายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธิน โพสต์ลาเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ขออุปสมบทครั้งแรกในชีวิต ไปพุทธคยาประเทศอินเดีย สิบ วัน เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน นายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธิน อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก หมอทวีศิลป์ ขอขมาลาบวช สิบ วัน เพื่อเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ มีข้อความว่า ขออนุญาตใช้พื้นที่ทาง เฟซบุ๊ก นี้อีกครั้ง เพื่อกราบลาอุปสมบทที่เกิดขึ้นในวันที่ ห้าถึงสิบห้า พฤศจิกายน ที่พุทธคยาครับ โดยเจ้าตัวได้เขียนข้อความว่าข้าพเจ้านายทวีศิลป์ วิษณุโยธิน ขอลาอุปสมบทและขอขมา หากมีสิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่าน ทางกายก็ดี ทางวาจาก็ดี ทางใจก็ดี ทั้งตั้งใจก็ดี มิได้ตั้งใจก็ดี ทั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี ไม่ด้วยเจตนาก็ดี ขอให้ท่านอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วย เพื่อให้การอุปสมบทเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ ด้วยการประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อให้รู้แจ้งมรรคผลนิพพาน และอนุโมทนาบุญในการอุปสมบทของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเทอญ หมอทวีศิลป์ได้โพสต์ภาพการเข้าพิธีขลิบผมและโกนผมเพื่อเดินทางไปอุปสมบท โดยมีข้อความว่า วันนี้ได้เข้าพิธีขลิบผมและโกนผม เพื่อพร้อมเดินทางไปอุปสมบทที่พุทธคยาครับ ครั้งแรกในชีวิตที่ได้บวช ภูมิใจที่ได้เกิดมาภายใต้พระพุทธศาสนา เกิดมาในแผ่นดินไทยที่มีศาสนาพุทธ เป็นศาสนาหลักของชาติ ที่สำคัญที่สุดวันนี้ มีโอกาสได้กราบพระบาทสมเด็จพระสังฆราชอย่างใกล้ชิด เพื่อรับประทานผ้าไตร เพื่อใช้ในการบวชครั้งนี้ เป็นพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ขอทำหน้าที่ธำรงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนตลอดไปครับ ล่าสุดนั้นหมอทวีศิลป์ได้โพสต์อีกครั้ง ครั้งแรกในชีวิตเพิ่งรู้ว่าที่จริงการไม่มีผมก็เป็นเรื่องที่ดี ไม่ต้องห่วงว่าลมพัดมามันจะทำให้ผมยุ่งไหม สิ่งที่อยู่บนหัวเราจะเสียไปหรือเปล่า ถ่ายรูปมาไม่ใช่ต้องแต่งตรงไหน อย่างไร ให้แค่ตัวเอง แต่ต้องให้มันทนต้องมีทั้งวัน ถามว่าต้องเสียค่าแชมพูสระผม น้ำยาจัดแต่งทรงผม ทาแล้วก็ล้าง ล้างแล้วก็ทา ทาแล้วก็ล้าง ล้างแล้วก็ทาอยู่นั่น เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ผมขนเล็บฟันหนัง ความรู้พื้นฐานขั้นต้นที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความรู้ของพระองค์นั้นเปรียบเสมือนใบไม้ในป่าใหญ่ทั้งโลก แต่ที่เราได้รู้เป็นเพียงใบไม้ในกำมือที่ไม่อาจทดแทนได้กับใบไม้ในป่าใหญ่ สาธุ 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 พุทธวิถีพระธรรมวินัยนี้ช่างแยบยลเหลือเกิน